สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิดจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำว่าปลาในภาษาจีนค่ะคำว่าปลานะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าหยูหยู และสำหรับประโยคง่ายๆที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือปลาตัวนี้มีสีสันสวยงามมากค่ะ เราจะสามารถพูดประโยคนี้เป็นภาษาจีนได้ว่า这条鱼的颜色很好看这条鱼的颜色很好看这条鱼นะคะก็คือปลาตัวนี้ค่ะเตอะแปลว่าของนะคะ颜色ก็คือสีนั่นเองค่ะ很好看ก็คือสวยงามมากนะคะ รวมกันทั้งประโยคค่ะ这条鱼的颜色很好看ปลาตัวนี้นะคะ มีสีสันสวยงามมากนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。